Hola สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะชีพลอยจะมาเปิดประสบการณ์นะคะ การเล่า how to ผ่านวีซ่าอเมริกาที่เขาว่าหินที่สุดเนี่ยอย่างไรภายใน สาม นาที โดยที่เขาไม่ขอดูหลักฐานอะไรเลยนะจ๊ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการเตรียมตัวของเราเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่การเตรียมตัวของพลอยที่สำคัญที่สุดมากกว่าในส่วนของเอกสารที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของบุคลิกภาพหรือ personality นั่นเองนะคะ วันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าชีพลอยอะแต่งหน้าไปแบบสดใสเห็นไหมเป็นเพื่อนสาวจีนเป็นเพื่อนสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะว่า ไปพบกับท่านกงที่เขาเป็นฝรั่งมังค่าเนาะที่เขาคุยกับเราเขาก็จะได้รู้สึกว่าชื่นหน้าชื่นตาชื่นใจในการคุยนะคะ แล้วก็ พลอยอะ เวลาจะทำอะไรที่เป็นทางการพลอยจะเก็บผมรวบหมด เพื่อที่จะให้เห็นหน้าโหงวเฮ้งของเราทั้งหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้พลอยอันนี้เป็นเป็นลักษณะของ ของพลอยส่วนตัวนะ ที่พลอยรู้สึกว่าเออทุกอย่างที่เป็นทางการมันก็เป็นแบบนี้แต่เราก็อดไม่ได้ที่จะมีความแบบว่านี่สงอยโค้ง fashionista นิดนึงแต่นี่ตกเย็นแล้วก็โค้งฉันก็ เออเป็นโค้งพิสดารหน่อยนึงนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะจ๊ะ อันดับแรกเลยเวลาที่ไปถึงสถานทูตอเมริกานะคะเอ่อ ตอนแรกไปไปถึงสถานทูตที่ตรงลุมพินีถูกไหมก็จะมีสถานทูตเดียวสถานทูตอเมริกา แล้วปรากฏว่าไปผิดนะคะ เราไปในส่วนของสถานทูตซึ่งจะอยู่ฟากหนึ่ง แต่ทีเนี้ยไอ้ส่วนของการสัมภาษณ์วีซ่ามันจะอยู่อีกฟากถนนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปจอดรถเนี่ยนะคะ ก็จะไปจอดรถที่เอ่อน่าจะเป็นเหมือนคล้ายตึกสำนักงานหรือตึกโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เสียค่าจอดรถประมาณนั้นนะคะ ก็น่าจะประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าบาทอะไรประมาณนี้แต่คือดิฉันจะบอกให้ว่า process ของดิฉันทั้งหมดเนี่ยคือไปถึงแล้วแบบไม่ถึงชั่วโมงอะเออ เป็นอย่างเงี้ยขี้คุยมากนะอ่ะโอเค อันดับแรกนะคะ เมื่อเราไปถึงแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาทำเลยอันดับแรกก็คือขอบัตรประชาชนเราพร้อมกับโทรศัพท์มือถือนะเราก็ตีต่างว่าอีอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือเราแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วเขาจะบังคับให้เราปิดเครื่องตรงนั้นเลย คือหน้าหน้า สถานที่คือยังไม่ได้เข้าไปในห้องเลยนะ ยังไม่ได้เข้าไปในส่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ ปิดให้เรียบร้อยปิดเลยนะคะ ไม่มี silent mode ไม่มีแบบ flight mode อะไรไม่มีทั้งสิ้นนะคะ ต้องปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วเขาก็จะมีเครื่องมาสแกนตืดตืดตืดของเรา เพราะเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเอาอันนี้นะคะ พร้อมกับ โทรศัพท์มือถือของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตแล้วก็เอกสารต่างๆ ที่เราเตรียมไปอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างเช่นใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นใบ ดี เอส ที่ปริ้นมาจาก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เนาะแล้วก็ใบใบ appointment นะคะ แต่ว่าแปลกมาก คือเขาถามชีพลอยว่านัดกี่โมงพลอยก็บอกว่าอ๋อนัดเก้าโมงครึ่งค่ะ ตอนนั้นพลอยก็ไปประมาณสักแบบว่าเก้าโมงแบบ เกือบครึ่งพอดีอะไรเงี้ย ก็แบบเออเขาก็ไม่ขอดู appointment ไม่ขอดูอะไรเลยนะ เอาจริงๆพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ให้เอาทุกอย่างของเรานะคะ ไปใส่ตะกร้า ทุกคนคิดดูกันว่าเหมือนว่าเหมือนเหมือนจะเป็นกระบะเวลาที่แบบผ่านเครื่องสแกนเนอร์นึกออกมาเวลาเราออกนอกประเทศอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ใส่ไปหมดปุ๊บ สิ่งที่เราจะไม่ได้คืนตอนนั้นต่อด้านด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปส่วนด้านในนั่นคือโทรศัพท์กับบัตรประชาชน เพื่อที่จะรู้ว่านี่คือโทรศัพท์ของดิฉันนะจ๊ะนะและเสร็จแล้วเราก็จะได้ wristband มาอันหนึ่งนะคะเป็นแล้วก็เป็นเหมือนหมายเลขตู้อะหมายหมายหมายเลขหมายเลขเอ่อกล่องที่เราฝากนะหลังจากนั้นนะคะเราก็เดินดอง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 อันนี้คือไม่ได้แล้วนะ โทรศัพท์กับกับบัตรประชาชนไม่เกี่ยวแล้วนะคะ ไม่ใช้แล้วนะ แต่ต้องพกบัตรประชาชนไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ใบขับขี่ที่ก็มีรูปภาพของเรายืนยันตัวตนเราเนาะต่อไปเราก็จะพกมีไปเลยค่ะดอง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 นะใบนัด appointment นะพอก็พกเดินไปนะคะ แล้วก็พลอยอะเตรียมพวก statement เตรียมพวกอะไรต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวใบรับรองการทำงานอะไรก็คือก็คือเตรียมทุกอย่างให้ครบถ้วนตรงนี้ไปให้หมดเลย แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นยังไงทำไมของพลอยถึงเร็วพลอยงงมากว่าพลอยเร็วมาก แล้วก็อย่างที่บอกนะคะพาสปอร์ตของเรานะคะ มีกี่เล่ม ก็เอาไปให้หมดส่วนตัวแล้วของพลอยมีสี่เล่มนะคะ แต่ว่าโดนยึดไปหนึ่งเล่มแล้ว การโดนยึดพาสปอร์ตแปลว่าอะไรอะแปลว่า you pass ยู เอส visa นะคะ ก็ได้ return กลับมาสามเล่มนะจ๊ะ ก็ทีเนี้ยปัญหาก็คือ เมื่อพอไปถึงปุ๊บมันจะมีจุดที่เขาอะจะขอตรวจดูเอกสารอ่ะมีอะไรมาบ้าง appointment มีมาไหมคะ แล้วก็ confirmation มีมาไหมคะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เขาจะขอตรวจรูปที่เราเอามาเป็นรูปสองนิ้วใช่ไหมแต่บังเอิญว่าอ่ะทุกคนดูนะพอเอารูปสองนิ้วแบบนี้ไป เนี่ยเอารูปสองนิ้วแบบนี้ไป ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็น่าพอจริง ๆ แหละ แต่พลอยดันไปใส่คอนแทคเลนส์ตอนถ่ายรูปทุกคน ไปใส่คอนแทคเลนส์ตอนถ่ายรูป Oh my god สิ่งที่ทำก็คือรูปใช้ไม่ได้ เอาตายแล้วเวรกรรมฉันทำยังไง แล้วฉันจะทำวีซ่ายังไง คือจริงๆอ่ะขั้นตอนเนี้ยทำให้พลอยช้าไป ยี่สิบ นาทีเลยนะ ในการที่จะเข้าไปสัมภาษณ์กับท่านกงอ่ะ คือช้าไป ยี่สิบ นาทีทันทีเลย แต่ทีนี้คือเขาก็มีการแก้ปัญหาค่ะ คือนี่ค่ะเขามีตู้สติกเกอร์ให้ถ่ายภาพ แล้วดิฉันก็ไปทั้งอย่างนี้เลยทุกคน หัวจะงอยแบบนี้เลย แล้วก็นี่เราก็ถ่ายเองอะในตู้สติกเกอร์นึกออกปะแล้วก็คือไม่ได้เอาเงินสดมา ไม่ได้เอาเงินสดมา ก็ต้องให้แบบว่าคนไปเอาเงินสดมาให้วิ่งมา ค่าอันเนี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ยังไงให้ทุกคนเตรียมเงินสดไปด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อว่ารูปที่เราเอาไปแล้วมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นตู้สติกเกอร์ให้เราถ่ายเองแบบนี้นะคะ เราก็ถ่ายเห็นไหมสวย นี่ก็ถ่ายตามตู้สติกเกอร์นะ <laughs> จริงๆนะคะ ก็พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเขาไม่มั่นใจหรอกนะว่าได้ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าให้เก็บผมให้หมดอะไรมันไม่เห็นไม่เห็นอะไรเงี้ย แล้วนี่ก็ไปแบบวันสัมภาษณ์อะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือไปวันนี้เลยไปวันสัมภาษณ์เลย ก็ทำผมเปิดตะการ์ดไปเลย แต่ก็เก็บรวบหมด เห็นใบหงใบหูอ่ะปรากฏผ่าน นะ รูปก็ผ่านอะไรก็ผ่านหมดนะคะ เรียบร้อย ก็พอไปถึงท่านกง นะเขาขอแค่ดูรูป อันนี้คือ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 ตรวจรูปนะ ส่วนของของการตรวจรูปก็ไปเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าพอดีพลอยเอาแบงค์ร้อยไปสองใบก็เป็น สองร้อย บาท แล้วตู้ไม่ทอน ก็ไม่เป็นไรเว้ยตอนนั้นคือแบบว่าเอายังไงก็ได้ให้รูปฉันออกมาก่อน ฉันก็ปรื้สออกมาเลย สองร้อย บาทก็เสียไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ถ้าใครอยากจะไปถ่ายรูปที่นั่นนะคะ เอาชัวร์ให้เจ้าหน้าที่เช็คว่าต้องผมยังไงอะไรยังไงแบบเอาชัวร์ก็สามารถไปถ่ายรูปที่นั่นได้นะคะนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีอยู่สี่รูปนะโอเค แต่ว่าหลังจากไปสัมภาษณ์กับท่านกงเสร็จแล้วเนี่ยก็แน่นอนค่ะ สิ่งแรกที่เขาถามหานะคะกงสุลถามหา ซึ่งกงสุลเนี่ยก็จะเป็น กงสุลอเมริกาเนาะก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลย เราก็แบบ Hi hello good morning madam นะคะซัดภาษาอังกฤษใส่เลยนะระดับแรกถ้าใครพูดภาษาอังกฤษได้ ไม่ว่าจะคล่องหรือไม่คล่องนะ อันนี้บอกก่อน แต่ถ้าใครพูดไม่ได้ ท่านกงพูดภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าดิฉันจะบอกว่าก่อนหน้าดิฉันเนี่ย มีคนถามดิฉันว่าเขาเขาแบบว่ารู้สึกแบบว่า worried มาก แบบรู้สึก panic มากว่าจะผ่านไหมคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะไปเที่ยวอเมริกา แล้วเเขาพูดแบบว่าเขาไม่เขาไม่ confident ในภาษาอังกฤษหรือไม่เชิงพูดไม่ได้หรอกนะอะไรบอกพี่ถ้าพี่ไม่ confident ภาษาอังกฤษพี่พูดภาษาไทยเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ทำการบ้านมาเหมือนกันว่า ถ้าแบบว่าตอบแล้วไม่ confident นะพูดภาษาไทยไปได้เลย อืมก็แนะนำเขาไป ก็ เขาก็ไปสัมภาษณ์อีกช่องหนึ่งเขาก็เห็นเขาพูดภาษาไทยอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะเขาก็ได้แต่ทีเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าคนที่ได้พูดภาษาไทยเขาบอกว่าโอ้เขาก็ไป travel นะ ไป travel ประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้ทำงานอยู่ที่นี่ที่นี่อันนี้คือลักษณะของการพูดภาษาไทยที่เราได้ยินเนาะแต่มามาในส่วนของพลอยบ้างโอเคพลอยพูดภาษาอังกฤษประโยคแรกเลยคือไปทำอะไรนั่นเองนะคะพลอยก็บอกว่าเอ่อพลอยจะไปเที่ยวนะคะพลอยจะไปเที่ยวก็คือพลอยตั้งใจที่จะไปเที่ยวจริงๆเนาะโดยการยื่นพาสปอร์ตไปไปหนึ่งใบที่เป็นพาสปอร์ตปัจจุบันนะปัจจุบัน คือเรามีกี่เล่มเนี่ยเราเตรียมไปก่อน แต่เวลายื่นให้กงสุลก็คือยื่นพาสปอร์ตปัจจุบัน แต่ที่สำคัญคือ นางไม่ดู ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ น่าจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างมีอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์แล้ว นางไม่ดู appointment ถูกไหม appointment มันคือส่วนที่แบบไปแล้วสรุปแล้วสองใบนี้ฝ่าวตราวฟาวฟาว ปริ้นไปทำไมนะแต่ก็ปริ้นเถอะแต่ก็ปริ้นไปนะคะ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ตัวที่เป็นอ่าตัว confirmation ตัวนี้นะคะ เห็นไหมจ๊ะทุกคนนะเป็นตัว confirmation ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่เป็น appointment อ่า confirmation อีกอันหนึ่งนะคะ ก็ควรปริ้นไว้กันเหนียวกันเหนียวกันบูดเนาะ แล้วพออ่ายื่นพาสปอร์ตตัวจริงไปเสร็จแล้วอะท่านก็ถามอ่าไปทำไม ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย I ก็บอกว่า I จะไปสหรัฐอเมริกา I จะไปเที่ยวเนาะแล้วก็ประโยคที่เขาถามเลยว่ามีใครรู้จักอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไหมเนี่ย ส่วนตัวพลอยนะ พลอยแนะนำนะ เอาแบบไม่ยุ่งยากนะ บอกว่าอย่ามี จริง หรือถ้ามีจริง ๆ หรืออะไรจริง ๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะถามต่อ แต่ว่าคุณต้องตอบทุกอย่างที่เป็นความจริงนะ อาทิเช่นแบบไปทำอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าคืออเมริกาเนี่ยจากคำถามที่เขาถามพลอยคำถามแรกนะ ก็คือไปทำอะไรก็คือพลอยบอกว่าไป travel แล้วก็บอกว่าไป travel กับไป travel กับไป travel ที่ไหนไป travel ทำอะไรอะไรเงี้ยพลอยก็บอกว่าพลอยไปนิวยอร์กพลอยอยากไปนิวยอร์กประมาณอย่างนั้น แล้วบอกไปกับใครพลอยก็ก็พูดมันไม่เชื่อโกหกอ่ะพลอยก็บอกว่า maybe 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 my boyfriend อะไรประมาณอย่างนั้น แล้วนางก็ถามต่ออีกออฟลืมบอกไปว่าเจอกงสุลผู้หญิง ซึ่งจริง ๆ แล้วในใจอธิษฐานว่า โอ้ยสาธุพ่อหลวงแม่หลวงขอให้ดิฉันเจอกงสุลผู้ชาย เพราะว่า I คิดว่า different sex น่ะมันน่าจะแบบอะไรได้มากกว่า แต่ก็ไม่รู้แต่ว่ากงสุลผู้หญิงท่านนี้น่ารักมากนะคะ เป็นอ่าเป็นกงสุลผิวสีนิดๆนะ น่าจะเป็น half อะไรแต่เป็นอเมริกันแหละ แต่ว่าก็เป็นแบบแบบผิวสีน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก so nice มาก เพราะว่าเราได้ยินที่เขาสัมภาษณ์คนก่อนหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ถามว่าไปทำไมบอกไปเที่ยวนะคะ ไปกับใครเราก็บอกไปไป on long vacation นะคะ ตอนวันหยุดอ่าอันนี้แปลเป็นไทยแล้วเนาะไป on long vacation on วันหยุดของอ่า semester ที่มหาวิทยาลัยเราที่ทำเพราะเราอะเป็นเป็นอ่า lecturer of เอ่อ in the university อะไรเงี้ย something like that เนาะก็พูดไปประมาณนั้นนางก็ว้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคำถามที่สองก็คือนางก็ถามว่าเอาแล้วประสบการณ์ทำงาน you ล่ะ you ทำงานมากี่ปีแล้วที่อ่า university อะไรเงี้ย I ก็บอกเลยว่า twelve years seven months นะ twelve years she แบบ so ตกใจมากอะไรเงี้ยเพราะว่าฝรั่งกับคนไทยอะคือ เขาจะคิดว่าเออคนไทยทำไมหน้าเด็กจังประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเราหน้าเด็กเพราะว่าเรา Botox filler Rejuran Sculptra นะฮะเออเขาก็เราก็คุยแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วบอกเอาแล้วถ้าเกิดว่า you ไปเนี่ยใครจะ pay ให้ you ล่ะอะไรเงี้ยไปกับ boyfriend น่ะ you ไปยังไงแล้ว you จ่ายเองเหรอแล้วก็คือคือเหมือนเป็นการคุยเล่นเลยอะจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกภาพ personality เนี่ยต้องมั่นใจ เพราะว่าพลอยคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะคือคือฝรั่งเนี่ยพลอยคิดว่าไม่ไม่พ้นหรอกประเทศไหนก็ตามเขาต้องการคนที่มั่นใจ แล้วก็ไปอยู่บ้านเขาแล้วเอาตัวรอดอะทุกคน get feel ไหมเออไม่ใช่ไปอยู่แล้วแบบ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 อย่างเงี้ยคือมันมันมันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น travel หรือจะไปอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่จะแบบ confident เอาไว้ ถ้าพูดภาษาไทยก็พูดภาษาไทยไปเลย แล้วพูดแบบ confident ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ก็พูดภาษาอังกฤษได้แบบ confident ไปเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้อวดนะนี่นู่นอะไรอย่างงี้นะ กับคำถามที่สองก็ถามว่า เอ่อคำถามแรกใช่ไหมกลับไปกับใครอะไรเงี้ยเออไปไปเที่ยวไปเที่ยวกับแฟนก็ขยายความนิดนึงอะไรเงี้ยบอกว่า oh I spend it by myself นะ but my boyfriend uh, want to spend uh, to me and I'm very happy that like that อะไรเงี้ยคือแบบเราก็หยอกหยอกล้อเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยไปอ่ะอย่างคำถามที่สองที่พอเจอก็คือถามว่าไปประเทศไหนมาแล้วบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาจำประเทศที่ไปมาด้วยนะเขาก็จะถามว่าไปประเทศไหนมาแล้วบ้างปั๊บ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 อะไรเงี้ยแต่ว่ารายละเอียดอะไม่ได้ถามอะไรพลอยเยอะเลยแล้วแบบว่า คุณก็ไม่ต้องตอบเยอะนะเขาถามอะไรคุณก็ตอบแค่นั้น อืม แค่นั้นพอแต่ว่าตอบด้วยความมั่นใจ ก็บอกว่าไปนี่มาแล้วไปเคยประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า I ที่แบบว่า I แบบว่า appreciate มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า I แบบว่าประทับใจมากที่สุดด้วยก็คือตอนที่ I ไปแบบว่าเป็น exchange teacher ที่ออสเตรเลีย I ไปแบบว่าเออ ประมาณ ยี่สิบ วันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างงี้เนาะเอออีกอีกประมาณสักครึ่งนาทีเนาะก็บอกว่า really อยู่แบบนั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้ กับประโยคสุดท้ายเลยนะคะ ที่พลอยโดนก็คือเขาบอกว่าเราจะกลับมาไหม นี่คือสำคัญที่สุดคือ you will back ไหมคะ you back ไหม เราบอกว่า back แน่นอน surely absolutely because I have a schedule in next semester เห็นไหมคือแบบว่าพลอยเป็นอาจารย์ถูกไหมพลอยก็ต้องมีตารางสอนในมหาวิทยาลัยใน next semester ในในเขาเรียกว่าอะไรวะ ในเทอมต่อไปอ่ะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่ กงสุลเขาถามเรานะพลอยโดนสามคำถาม แล้วประมาณสักสามนาทีจริง ๆ จนแบบทุกคนข้างหลังคือแบบมองว่าแบบ ฮะ ไปแล้วหรอคุณแม่ ค่ะ โชคดีนะคะทุกคนอะไรเงี้ย แต่คนก่อนหน้าเนี่ย อันนี้จะบอกก่อนว่ามีคนก่อนหน้าพลอยแต่อยู่ช่องข้างๆที่เขาไม่ได้ไปนะคะ มีพี่คนหนึ่งที่แบบว่าเป็นผู้ชายไปอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ worried มากเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ปัญหานะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะเขาเป็นเขาเป็นพนักงานบริษัทนี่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 แล้วเขาก็จะไปแบบว่าไปดูงานไปทำไปดูงานอะไรสักอย่างไม่รู้อะ แล้วแบบพูดจริงๆไหมท่านกงถามแค่สองประโยคส่งพาสปอร์ตคืนแบบนี้เลยพร้อมใบขาวแปรชถ้าคุณโดนส่งพาสปอร์ตคืนอะแปลว่า ไม่ผ่านวีซ่าอเมริกานะคะ แต่บอกก่อนว่า ค่าเฉลี่ยที่พลอยลองฟังดูแล้วนะ คือประมาณว่าพอพอไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีอ่าที่ที่ สองสาขาเนาะหนึ่งสาขากรุงเทพสองสาขาเชียงใหม่ สถานทูตที่สาขากรุงเทพเนี่ยเท่าที่พลอยเห็นนะ คือด้าน maximum มันไปห้าช่อง แต่ว่าเปิดสามช่อง เปิดสามช่องในวันที่พลอยไปนะคะพลอยก็เลยแบบว่า เออ ไปดูนะคะว่าสามช่องเนี่ยมัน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 สัมภาษณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้ช่องผู้หญิงเสียงดังมาก ช่องที่ดิฉันเข้าเสียงดังสุดอะไรเงี้ยแต่ก็เงี่ยหูก็ฟังอยู่ก็ได้ยินอยู่ เพราะว่าจะเป็นกระจกใสกั้นเรากับ กับท่านกงที่พูด ท่านก็จะยืนขี่ยืนขี่นะจ๊ะแล้วก็พูดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนก็จะสัมภาษณ์ไม่ได้นานมากอะค่ะถ้าเขาไม่ได้มีประเด็นสงสัยอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จริง ๆ แล้วอะถามว่าเขาถามไหมบางคนอ่าพอดูใน YouTube อะไรต่างๆนะถามเรื่องว่า plan ว่าจะไปพักที่ไหนนั่นนี่นู่นแต่พลอยว่าประโยคที่สำคัญเลยอะคือพลอยจะบอกว่าพลอยว่าพลอย plan ไว้ว่าพลอยจะไปช่วงปิดเทอมซึ่ง I don't know ถูกไหมว่า I จะไปช่วงไหน I ก็บอกว่า maybe long vacation นางก็บอกว่าสงกรานต์ day อ๋อเออเออแล้วก็แบบว่าสงกรานต์ day maybe สงกรานต์ day or next week after สงกรานต์ day because I don't have too much people to go there <laughs> ประมาณอย่างนั้นอะก็คือคุยกันแบบว่าตลกตลกสนุกสนุกอะไรประมาณอย่างนั้นนางก็ขำเนาะแล้วนางก็แบบโอเค you will pass นะ the U S visa have a nice day แล้วท่านกงก็ have a nice day แล้วเราก็ have a nice day mom thank you เราก็นิดหนึ่งเพื่อมารยาทเนาะนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ทั้งหมดนะคะพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะเออเราเราจะได้ทุกอย่างกลับมา sorry ยกเว้นถ้าเราผ่านเนาะก็คือพาสปอร์ตในปัจจุบันนะคะ อันนี้พาสปอร์ตไอ้เก่าๆเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ไม่มาสนใจเราเลยนะคะ ส่วนรูปตรงนี้เนี่ยที่เขาให้เราเอาไปเนี่ย เอาไปรูปเดียวก็ได้นะจ๊ะ เออ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาอันนี้ไปแปะอะไรที่ไหนเลยนะคะ เขาก็จะเอาไปสแกนแล้วก็ใส่วีซ่านึกออกใช่ปะมันจะเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์วีซ่าประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปถ่ายสวยแทบตาย นี่ ไม่ผ่านเพราะคอนแทคเลนส์อืม ฉันไม่ผ่านเพราะคอนแทคเลนส์เพราะว่าพลอยใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้า พอไปถึงที่นู่นปุ๊บพลอยต้องเอาคอนแทคเลนส์ออกเลยอะแล้วพลอยสายตาสั้นหกร้อยตอนแรกพลอยแบบว่า กูตายแน่ กูสัมภาษณ์กูมองไม่เห็นกงสุลแน่นอน ตุย ตุยเย่วาตานาเบ้ แต่ก็ไม่เป็นไร คือแบบ เบิ่งนะแบบ hey hello อย่างเงี้ย เออ ยิ้มเข้าไว้ คุณนะอย่ากลัว คือทุกคนบอกว่ายาก คนรอบตัวพลอยอะ worried มาก คือเครียดกว่าพลอยอีก แต่พลอยรู้สึกว่าแบบ ไม่ยากเลย แต่อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าพลอยก็เตรียมไปหมดทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น statement เออเนี่ยใบรับรองการทำงานนะพลอยก็เตรียมไว้ แล้วก็พลอยเป็นข้าราชการนะคะพลอยก็มีตาครุฑแบบนี้ด้วย ในส่วนของใบรับรองการทำงานนะคะเอ่อ statement ที่มีเงินเดือนบัญชีเนี่ยพลอยก็พลอยก็ทำไป แต่ท่านไม่ขอดูอะไรเลยอะแล้วพลอยก็ทำการบ้านแบบประมาณว่าแบบว่า อ่า เนี่ย เห็นไหม twelve reason that New York City is so unique อะไรประมาณอย่างนั้นนะทำไปแล้วนิดหน่อยเผื่อว่าเขาถามว่าเอาแล้วทำไมถึงอยากไปเมืองนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามจริงๆว่าว่าจะไปเมืองอะไร แต่เขาก็ไม่ถามหรอกว่าทำไมอยากไปโอ้ฉันก็งงเหมือนกัน อืม ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้แบบว่าบอกทุกคนว่าพลอยก็เจอเหมือนกัน คือถ้าพลอยไม่ติดเนี่ยนะไอ้ไอ้ที่ไปถ่ายรูปแล้วก็วิ่งต้องออกมาใหม่ข้างนอกเนี่ยพอวิ่งออกใหม่ข้างนอกเนี่ยมาเอาโทรศัพท์อ่ะไม่ได้หมายความว่าโทรในสถานทูตได้นะจ๊ะต้องวิ่งออกมาโทรข้างนอกริมถนนนะเพื่อที่จะแบบว่าให้คนที่ไปด้วยกับเราเนี่ยเอาตังค์มาให้เรา หรือเราต้องไปกดตังค์เองแต่พอดีว่าโอเค เรามีเงินสดอยู่ในกระเป๋าพอดีแล้วแต่เราไม่ได้เอากระเป๋าเข้าไป get feel ป่ะจริงๆกระเป๋าเล็กๆอะค่ะเอาเข้าไปได้ ก็จะฝากไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือกับพร้อมกับอ่าบัตรประชาชนประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบไอจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ คลิปนี้แต่ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับบ้านได้ค่ะ back home ค่ะ เอาโทรศัพท์กลับบ้านค่ะเอาเอกสารทั้งหมดกลับบ้าน เอาบัตรประชาชนกลับบ้าน คืน tax card เข้าไปนะคะ แล้วก็รอนอนรออีก สามถึงห้า วันพาสปอร์ตก็จะมาถึง Oh no visa in my passport วีซ่าอเมริกาสิบปี I pass แล้วจ้า